สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดโพสต์ต้นรูป เปิดโพสต์สาวอังกฤษเจ้าของแผลที่ทำตำรวจโป๊ะแตก ใช้แถลงคดีแตงโม จากกรณีการแถลงสรุปปิดคดีแตงโมนิดา ตำรวจมีการนำภาพคดีต่างประเทศมาประกอบการบรรยาย แต่บาดแผลในภาพไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ จึงเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ จนตำรวจผู้รับผิดชอบคดีต้องออกมาชี้แจง เพียงแค่นำภาพมาประกอบ การนำภาพดังกล่าวถูกวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้มีผลทำให้สาระของคดีเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าตำรวจจะออกมายอมรับผิด แต่สังคมก็อยากจะรู้ว่าบาดแผลของเจ้าของภาพเกิดจากอะไร หากรอยแผลเหมือนกับแตงโม อาจเป็นไปได้ว่าแตงโมก็โดนสิ่งของชนิดเดียวกัน เรื่องราวของเมซี่กรูถูกโพสต์ไว้บนเฟซบุ๊กส่วนตัวของเธอ แปลเป็นไทยได้ว่า ราว ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ขณะที่เมซี่ยืนอยู่กับโซฟีเพื่อนของเธอใกล้เวทีเต้นรำ เธอถูกทำร้ายด้วยวัตถุปริศนา ทำให้เกิดบาดแผลที่ต้นขาด้านหลัง โดยกรีดทะลุชุดเต้นรำของเธอ เมซี่เสียเลือดมาก ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แพทย์ได้ทำการผ่าตัด ไม่พบเศษแก้วหรือร่องรอยวัตถุใดๆ ทางนี้คาดว่าอาวุธมีลักษณะคล้ายใบมีดที่คมมาก ขณะที่ตำรวจกำลังสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตำรวจเมืองสแตนฟอร์เชอร์ เจ้าของคดีระบุว่า คดีที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า ตำรวจยังไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลหรือความคืบหน้าของคดีในปีดังกล่าวได้ เนื่องจากเวลาผ่านมานานกว่า สาม ปีแล้ว จึงให้คำแนะนำกับผู้สื่อข่าวประเทศไทย ส่งอีเมลรายละเอียดของข่าว รวมถึงคำถามที่ต้องการสอบถามไปยังห้องศูนย์บังคับบัญชาเพื่อสอบถามรายละเอียดของคดี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ